ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับชมบรรยากาศช่วง เช้าครับนี่เป็น งัวคู่แม่ลูก ที่ผมได้ผสมบีมาสเตอร์ไว้นะครับนี่ นี่ก็เป็นลูกสาวครับ ลูกสาวเจ้า โทมาฮอกครับนี่ลูกสาว ครับได้สองเดือนแล้วครับ กำลัง มาครับเนื้อหนังกำลังมาครับนี่ แม่เพิ่นเป็นบราห์มันนะครับเป็นบราห์มันสายเอชเคครับ ผมก็เลยเอามาทดลองเบิ้งครับเอามาผสมลองเบิ้ง คลอดมากก็เลยประมาณนี้แหละครับเป็นลูกสาวเจ้าโทมาฮอกนี่ครับ นี่เห็นแล้วครับ เนื้อหนังกำลังมาเลยพี่น้องครับ อืม นี่ครับ นั่นครับเนื้อหนังนี่เป็นลูกผสมบีมาสเตอร์นะครับนี่ สองเดือนแล้วครับนี่ การเจริญเติบโตของเพิ่นเร็วนะครับมัดกล้ามเนื้อก็มา กำลังมาดีเลยพี่น้องครับ อืมนั่นกับครูแม่ลูก บามันครับลูกเจ้าสามหนึ่งครับเป็นตัวแม่คือกันครับนี่ นี่เป็นตัวแม่เป็นลูกผสม นี่แม่ของเพิ่นครับสูงใหญ่นะครับ แม่จะสมหวังนี่ครับ นี่ก็เป็น ลูกสาวกำลังมาเนื้อหนังเพิ่นครับกลางข้อ นี่ครับการเจริญเติบโตของเพิ่นเร็วนะครับลูกผสมบีมาสเตอร์นี่ครับ เพิ่นกินมาเลือกครับเนี่ยครับผมได้สังเกต เบิ่งว่าเพิ่นกินมาเลือกนะครับกินเก่ง นี่แหละครับกินเป็นงัวที่กินเก่งกินบ่เลือกตั้งแต่น้อยเลย นี่ก็เป็น ลูกผสมเจ้าสามหนึ่งครับ นี่ นี่กำลังมาจากเล่นกับเจ้าของ นี่นะครับการ พัฒนางัวครับนี่ก็เป็นสายเนื้อครับนี่ นี่ครับกำลังมาเนื้อหนังเพิ่น เร็วนะครับเร็วเนื้อหนังเพิ่นมาเร็ว นะครับ ว่าน้ำน้ำนมก็มีส่วนนะครับน้ำนมแม่ของเพิ่นก็มีส่วนนะครับ ก่อนหน้านั้นครับเพิ่นให้ลูกมานะครับเพิ่นให้ลูกมาสองตัวแล้วครับนี่ ให้ลูกมาสองตัวเป็นบามันทั้งสองตัวแล้วก็เป็น ตัวแม่ทั้งสองตัวได้ลูกสาวทั้งสองตัวครับนี่ก็เป็นตัวที่สาม ก็ได้มาผสมบีมาเตอร์ก็ได้ลูกสาวอีกครับนี่ นี่ครับการเจริญเติบโตของเพิ่นถือว่าเร็วแล้วก็ เป็นแม่ที่ส่งลูกครับนี่แม่สมหวังนี่ครับเป็นแม่ส่งลูก นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นสองตัวบามันผมก็เก็บไว้เป็น แม่บอกยกคอกนะครับแม่บอกยกคอกผมสองตัว ครับผมก็ตั้งใจว่าสิเอามาพัฒนา ไปเรื่อยๆแหละครับ นี่ถือว่าเร็วนี่ครับเร็ว มัดกำเนื้อมาดี เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน ฮักงัวหัวใจเกษตรครับ การพัฒนางัวนะครับ งัวต้นน้ำเพราะว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญและเป็นสิ่งที่เรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้ในการเลี้ยงงัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสวยงามไม่ว่าจะเป็นสายเนื้อแบบนี้ครับ ต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการเปรียบเทียบนะครับหาความรู้ไว้เพื่อเอามาปรับยกคอกยกฟาร์มของเจ้าของแบบนี้ครับ เลี้ยงงัวสายต้นน้ำสายพัฒนาครับ ไปแล้วครับครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ก็จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวมาสวัสดีครับ